สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันใน อี พี ที่สามนะครับ มาตามหากัปตันเจอราร์ดนะครับ ขั้นตอนแรกก็เปลี่ยนทีมเป็นเอเวอร์ตันก่อนนะครับ ร้อยท้องแรกผมจะเปิดเช็คก่อนนะครับ อ่ะ โอเค ไม่ได้ อันนี้มาเข้าสูตรกันนะครับ สูตรวันนี้ก็คือผมจะเปิดบอลทองทิ้งสองใบก่อนนะครับ สูตรวันนี้ของเราก็คือผมจะกดเจอราร์ดสองครั้งนะครับ แล้วก็กดตอเรสสองครั้ง แล้วก็มากดโอเว่นสองครั้ง โดยครั้งที่สองเลื่อนดูสแต็กของโอเว่นก่อนนะครับ แล้วก็ออกไปเปิดนอกแพ็คนะครับ อ่ะ กดเลยครับผม โอเคครับ ยังไงก็ลองไปทำตามกันดูนะครับ ได้ไม่ได้ยังไงคอมเมนต์บอกด้วยครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ